สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอานะครับช่องอาโน Channel ครับวันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกภูซางนะครับอำเภอภูภูซางนะครับจังหวัดพะเยานะครับผม ไปดูกันเลยครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป่านะครับผม มีต้นไม้ใหญ่นะครับมีรังผึ้งหลวงนะครับตรงนู้นนะครับผม มีต้นไม้ใหญ่น้ำตกก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่าน้ำตกภูซางนี่จะอยู่ตรงติดถนนเลยนะครับอ่าติดกับถนนนะครับทางไปภูชี้ฟ้านะครับผม ติดกับถนนเป็น น้ำตกที่ติดอยู่กับถนนเลยนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ ครับดูน้ำนะครับเป็นสีฟ้านะครับผม สีออกฟ้าๆนะครับผม น้ำใสมากเลยนะครับ นี่ครับ น้ำใสมากเลย แล้วก็เป็นน้ำตกครับก็จะมีหินย้อยลงมานะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับก็จะมีผึ้งหลวงครับ อยู่ข้างบนนะครับผม นี่ครับน้ำตกภูซางนะครับมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับผม ไปนะครับไปเราไปที่น้ำตกกันดีกว่านะครับ เดินมานะครับ เที่ยวมาชมกันนะครับตอนนี้เขาก็ ห้ามลงเล่นน้ำครับผม เนื่องจากวันจะเป็นการทำให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับ ของโรคโควิดนะครับผมนี่ครับนี่ก็เป็นน้ำตกนะครับก็จะมี หินย้อยนะครับผม สวยงามมากเลยครับนี่เขาห้ามเล่นน้ำนะครับผม ก็มาชมมาดูกันได้นะครับผม อ่า สำหรับคนที่กด subscribe นะครับตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ subscriber แล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้มาเที่ยวผมนะครับผมมาดูคลิปของผมนะครับ เที่ยวถ่ายรูปน้ำตกนะครับภูซางครับน้ำใสมากเลยครับ มาเที่ยวชมไปเที่ยวกับผมนะครับผม ท่านผู้ชมที่อยู่ไกลนะครับผม ไม่ได้มาเที่ยวก็มาดูคลิปดูอะไรผมก็นะครับผม น้ำไหลมาจากบนเขานะครับผม น้ำตกสองชั้นนะครับสองชั้นใหญ่นะครับ นะครับอันนี้ก็ติดอยู่กับถนนเลยนะครับผม ติดกับถนน อันนั้นมาจากอำเภอภูซางนะครับทางเส้นนั้นครับผม อันนี้ก็ขี่รถไปนี่ครับ ก็จะเป็นไปภูชี้ฟ้านะครับผม ก็จะมีร้านค้านะครับผม ร้านค้าขายของนะครับ ขายเสื้อผ้านะครับผม มีร้านอาหารตามสั่งนะครับผม ร้านสวัสดิการขายเสื้อขายผ้าครับอยู่ตรงนู้นนะครับผม สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายมุมสวยๆครับจะพยายามถ่ายมุมสวยๆให้ดูนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับผม ที่ผมมาเที่ยวนะครับเหมือนมาเที่ยวด้วยกันเลยนะครับ นี่น้ำตกเขาก็ ห้ามลงเล่นน้ำครับผม นะครับ เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็เพิ่งเพิ่งหัดทำคลิปใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการหนึ่งครับ รายการเที่ยวนะครับผมรายการเที่ยวอีกแล้วนะครับผม ก็จะมีสองรายการนะครับช่องผมนะครับช่องอโนนะครับ ก็จะมีช่องอ่า ทำอาหารในป่าบ้างนะครับผม ย่างกงย่างไก่นะครับ ก็จะมีมามาดูกันได้มารับชมกันได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็มาเที่ยว บรรยากาศนะครับผม หน้าฝนนะครับน้ำก็จะมีหน่อยครับน้ำตก นะครับก็จะมีนะครับ ภาพหินย้อยครับสวยงามมากเลยนะครับผม เหมือนในภาพเลยนะครับผม เหมือนในภาพที่ผม search ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สวยจริงๆครับ ตรงกับหน้าปกเลยนะครับผม น้ำก็ใสนะครับ น้ำก็ใสมากครับผมตอนนี้ผมก็มาแต่เช้าแล้วมาตอนเก้าโมงนะครับ ก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวหน่อยนะครับผม นักท่องเที่ยวไม่ได้มาครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูแค่น้ำตกนะครับผม ก็มันไม่มีอะไรนะครับ มาเที่ยวน้ำตก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเขาไม่ให้เรื่องลงเล่นน้ำนะครับ น้ำก็ใสมากเลยครับผมนี่นะครับผมน้ำใสมากเลยครับเราจะมาถ่ายภาพนิ่งสวยๆนะครับน้ำก็น่าจะเป็นริมธารหรือเปล่าครับน้ำตกธรรมชาติครับอยู่ข้างบนนะครับผมน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับผมทางเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับตอนนี้เขาห้ามเข้านะครับครับเดินขึ้นมาตรงนี้ครับมาดูใกล้ๆน้ำตกนะครับแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ครับเพราะติดโควิดนะครับ นะครับน้ำก็ไหลมาจากข้างบนนู่นนะครับอุดมสมบูรณ์มากเลยครับธรรมชาตินะครับมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาดูน้ำตกเฉยๆนะครับผมเล่นก็ไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามีจุดถ่ายรูปที่แค่จุดเดียวนะครับถ้าไม่ติดโควิดก็จะมีคนมานั่งปูเสื่อกิน ข้าวกินอะไรอยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับนะครับผมก็ซื้ออาหารซื้ออะไรมากินนี่ได้นะครับหรือว่าผมมาเช้าเกินนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณเก้าโมงนะครับน้ำก็ใสครับผม ใสมากเลยครับอ่าเขาไม่ให้ลงไปนะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับนี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผมน้ำตกภูซาง นี่ครับน้ำตกภูซางครับน้ำตกกระแสน้ำอุ่น อุณหภูมิสามสิบห้าองศานะครับผมเป็นน้ำตกน้ำอุ่นนะครับผมเที่ยวมาชมกันได้นะครับนี่ครับก็จะเป็นจุดเป็นถ่ายรูปที่หนึ่งเลยนะครับผมนี่ก็คือประวัตินะครับผมประวัติน้ำตกภูซางนะครับการเดินทางของสายน้ำอุ่นนะครับสายน้ำของน้ำตกภูซางเดิน ทางลัดนะครับ มาตามลำห้วยนะครับ น้ำตกภูซางก็จะเป็นห้วยอยู่ข้างบนนะครับผม อยู่ข้างบน โน่นครับแล้วก็มีน้ำตกลงมานะครับนี่ครับ ดูตามภาพเลยครับผม ภาพอาจจะดูไม่ชัดหน่อยนะครับ อธิบายนะครับผม จะเป็นห้วยอยู่ข้างบนด้วยนะครับอยู่บนเขานะเป็นห้วยนะครับ จะมีอุณหภูมิประมาณสามสิบห้าองศานะครับผมก็มาดูน้ำตกนะครับผมมาดูริมธารน้ำใสๆนะครับกายธรรมชาตินะครับอันนี้หน้าปกนะครับผมที่ผม search มาครับ ก็ตรงกับหน้าปกอยู่นะครับผมเราก็จะกลับไปแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นที่น้ำตกนะครับผมเราก็กลับกันเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ จะเป็นแหล่งอุทยานนะครับแห่งชาตินะครับอุทยาน ภูซางนะครับผม จะมาเที่ยวได้ครับถ้าจะไป ภูชี้ฟ้านะครับก็จะผ่านเส้นนี้นะครับผมมาจากอำเภอภูซางนะครับ อันนี้เส้นนี้ก็จะเป็น จากอำเภอภูซางนะครับ มานี่ก็ตรงไปนี่ครับผม ตรงไปนี่ก็จะเป็น ภูชี้ฟ้านะครับผมไปเที่ยวก็แวะมาดูน้ำตกกันได้นะครับ อำเภอภูซางครับจังหวัดพะเยานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมน้ำตกครับภูซางนะครับ อำเภอ ภูซางครับจังหวัดพะเยานะครับผม ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ